คอนนั่นแหละเรียกเรา เรียกมา
คอนรีเฟิร์สเรียก
คอนรีเฟิร์ส
ใช่ใช่
อ่ะมึงอ่อนแอเขาเห็นเนี่ยเป็นไง มึงอ่อนแอเขาเห็นเนี่ย
จะจิ้มเราไง
ก็เออไง
เราอ่อนแอขึ้น
ป้าจีรอเฮียอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เอาดิ ทำไมอ่ะ
ก็เอาสิมะ ก็เล่นดิเฮียกลัวเฮียอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ มีคนไหนคุยได้บ้างครับ
มี BPL รักลูกคาบ
ไอ้ลงจากรถมาดิอย่าขึ้นรถ
ไหนครับอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยผมหัวดำยกมืออยู่นะ
กูบอกพวกเขาด้วย
ข้างล่าง
อันนี้ติดอะไรพวกผมหรือเปล่า
พี่ซ้ำเหรอ
ไม่ถึงอะไรครับติดอะไร อันนี้เรื่องอยาก airdrop เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่รู้ว่าเห็นโทรหาพี่ผมบอกว่า อะไรพร้อมตีป้าอะไรครับ
เบอร์อะไรครับไหนโทรมาหน่อย
เอ้ยใครวะ
ลูกพี่อาร์ตอะลูกพี่อาร์ต
พี่อาร์ตอะลูกพี่อาร์ตไม่เหรอ
เบอร์อะไรครับ
พวกผมพร้อมตีเปล่า
เออเห็นถามว่าผมพร้อมตีเปล่าคืออะไร
ไม่คือผมจะพูดว่า ผมถามน้องๆไงพอดีว่าลูกผมโทรมาถามว่า แก๊งคอนพร้อมหรือเปล่าถ้าเกิดมีรี่อะไรอย่างเงี้ย
ในวอลมาครบยัง
น้องๆว่าเฮ้ยเองพร้อมหรือเปล่านึกออกไหม ประมาณนี้ครับ
พี่มันหยิบอาวุธแล้วนะ
แล้ว KOD พร้อมไหมครับ
โอ้แค่ไม่ได้ airdrop เองอ่ะเหมือนขี้แพ้ชวนตีเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยพร้อมคุย ไอ้แกกระจอกไอ้สัตว์คุยอะไร คอนเพื่อนหน่อยดิเพื่อนหน่อย
เอาศพไปทิ้ง
มองสอง
คอนเพื่อนตกกลางนี้ตกกลางนี้
คอนเพื่อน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 
คอนชุบเพื่อนดิคอนชุบเพื่อนดิ
ไก่เกินเหมือนตีไก่อะ
มึงเอาศพมันไปทิ้งเอาศพมันไปทิ้งไกลๆเอาศพมันไปทิ้งไกล
เป็นเปล่าเป็น
มึงเอาเป็นเปล่า
ๆเอาศพมันไปทิ้ง เอาศพออกไปทิ้งไกลๆเลยออกไปไกลออกไปอีกออกไปอีกออกไปทิ้งไกลๆเอาออกไปทิ้งเอาออกไปทิ้ง
มีดดิมึงปรับมีดดิมึงปรับมีดดิ ปรับมีดดิมึงปรับมีดดิ
เอาออกไปทิ้งดิ มันวิ่งมา
บอส
ลุมนี้ลุมเบอร์ดิอเล็กนี่ลุมเบอร์พี่
สนับ
เพื่อนนะเห็นมันเดินออกมานะ
คุยไอ้ขี้แพ้ชวนตี คุยอะไรสัตว์อะไรคุย เป็นคุยอะไรคุยโง่ไอ้ขี้แพ้ชวนตีเหรอไงกากไอ้คุย
อ๋อโหลมีเพื่อนมาอยู่ข้างหลังคนนึงนะ ไอ้แกนเอาตัวบอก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 เอา
รั่วเลย
ตัวไปนู่นมันมีเพื่อนมาอยู่ข้างหลัง
กูจะมึน
คุยมึงสัตว์ติคุย
เชโง่ หนึ่งในที่มันอยู่สภาพนี้ความแพ้ไม่เป็น
เบิร์ด ลุงยังไงวะ
ป้าเลิกเกาะเขาไปทั่วไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยสามตอนไอ้เหี้ย
พร้อมไหมล่ะไอ้สัตว์กูพร้อมไหมล่ะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมเลยพร้อมไม่รู้แต่รู้นอนใต้ตีนไว้ขยะไอ้ควาย สามตอนนี้ควายเหี้ยควายแก๊งลงคนแก่ทำกัน
เล่นไม่ให้ตั้งตัวเลยสัตว์
คุยสัตว์ติคุยไอ้เหี้ยไอ้หน้าต้นตีน
จะไปหมดจะไปหมด
ไอ้เหี้ยหัวลิงนะครับทำทรงใส่หัวลิงครับแต่ตามจริงเป็นควายนะ
คุยควายหน้าต้นตีนเนี่ยแก๊งขยะไอ้เหี้ยแก๊งอื่นเขาใช้คนนำไอ้แก๊งเหี้ยนี่ใช้ควาย
ไอ้เหี้ยแก๊งโคตรขี้ข้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวกาก
ไอ้ขี้ข้าไอ้เหี้ยไม่รู้จักจุดยืนตัวเองควายเดี๋ยวกูสั่งสอนมึงให้ไอ้เด็กเหี้ย
กินเหมืองว่าไอ้เหี้ยไอ้ตูบาดไอ้ควายแก่ไอ้เหี้ย
กากออฟเดอร์ไอ้สัตว์KOD กากออฟเดอร์ไอ้ควายเหี้ยโง่
เสียงจากในน้องคุยเหี้ยชอบเลยพี่ไม่ชอบเลยพี่เหม็น
ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้ ตี ไอ้ควายแก๊งกากไอ้เด็กเหี้ยเขาใช้คนนำแก๊งเหี้ยนี่เอาแต่ควายนำมีเหี้ย
พอ
ถามหน่อยตัวไหนมีสมองบ้าง
เหี้ยแก๊งตัว
สุดรวมคนชราไอ้เหี้ย
ตีไอ้ควายเหี้ยได้ฉลาด
ไอ้เหี้ยสุดรวมมาบ้าคนชราไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ขี้แพ้ไม่หมดเอามาดิเอามาดิมามาดิมาดิ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดเอาดิ
ไม่เอกไม่เอก
เว้ยเว้ยไอ้นี่ไม่เอกเว้ยเว้ย ไม่เอกเว้ย ต่อมัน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  ต่อ
ไปมาดิ
ต่อไปมาดิต่อไปมาดิ
ไปมาดิ ไอ้เหี้ยมันปาไป
ไม่ช่วยเพื่อนดี
ขี้แพ้ขี้แพ้
มาอะไรตอนนี้นี่ เออสุดยอดเลยคนไทย
เหี้ยแก๊งขี้แพ้ควาย ไม่พูดเลยควายไม่พูดเลยเหี้ย รวมกันทุกตัวไอ้พันปีเหี้ย
มาใหม่เนี่ย
ไอ้เหี้ยฟอร์มฮีโร่ไอ้ควาย
ปีนะส้นตีนไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่มาที่หลังหวังที่หนึ่งนะไอ้เหี้ยหวังเคมหรือหวังเคมนะ
ชิบหาย
หล่อแล้วหล่อแล้ว
ไม่ได้เลยเหี้ย
ไปต่อไปควายเหี้ยทำตัวไหนติดเขาเหี้ยตีไม่
ไป
ไม่ฟังเลยเว้ย
เลิกด่าเลิกด่าไปสภาดีกว่า
ไอ้เหี้ยสุดรวมบ้านพักคนชลายควายไอ้แกขยะ
ไปไป
แก่รวมตัวทำไม่ขยายควาย
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฟังพี่ฟังพี่
พอแล้วพอแล้วไปพอแล้ว
โอ้ว่าจะไม่ตีใครสักหน่อย
ไปพอแล้วไปสภาพอแล้วไป
อยู่ไหนอยู่เนี่ยเอาภาพอยู่เนี่ยเอาภาพอยู่เนี่ย
พีเอ็ม Startown
บอกแล้วถ้าบัวกลัวก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องเล่น สุดท้ายมันต้องเล่นอยู่ดี มัวแต่กลัวแบบนี้แหละ
พร้อมคุยทั้งคู่ยังครับ
พร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอย่างอื่นเลย วันนี้พี่ต้าไม่อยู่นะครับถ้าผมตัดสินใจไป รบกวนเคารพการตัดสินใจของผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
บอกไว้ก่อน อ่ะเรื่องอะไรครับคอนเราให้เป็นคนเรียกมา
ไอ้เล่าดิคนหนึ่งอ่ะไอ้
น่าจะเรื่องแบบเหมือนฉุน airdrop มั้งครับ
ฉุน airdrop
เราถามผมว่าไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
มีคนจดไหม
เห็นแก๊งคุณโทรมาถามว่าผมพร้อมเล่นลี่ไหมเนี่ยผมก็ตอบให้เนี่ย
เรียนจดได้ปะล่ะ
พร้อมเล่นลี่ ยังไงไม่ได้ยินเลยครับพูด ขอดังๆได้ไหมครับ
แก๊งคุณโทรมาหาพวกผมอ่ะบอกว่าพร้อมเล่นไหมอ่ะ
เบอร์อะไรครับ
เอางี้ดีกว่า
ฟ้าพูดอะไรอ๋อพูดดิ
พี่ฟ้า
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอามา
คือตรงผมอ่ะก็คือฟ้า
เอาเป็นคนโทรไปเอาพูดดิ
รบกวน shouting นะพี่
shouting แล้ว shouting แล้วครับ
เสียงพี่โคตรเบาเลย
เบาเหรอ อ่ะก็คือฟ้าโทรมาผม
โทรไปบอกเขาว่าอะไรอะพูดดิ
ว่า แก๊งป้าพร้อมหรือเปล่า ด้วยความที่ผมก็เหมือนว่าจะมีเล่นลี่อะไรอย่างเงี้ยชวนเล่นลี่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยถามน้องในแก๊งว่า ว่างกันหรือเปล่าเขาชวนเล่นลี่ เพราะว่าตรงๆคือผมก็ถามคือเช็คเพื่อความมั่นใจครับว่า น้องๆหยุดอะไรหรือเปล่าไม่ว่างหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าน้องมันจะเรียกแต่ว่า น้องก็บอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาพร้อมแล้ว ก็เลยเรียกมาครับ
คือสภาครับมันเป็น feel แบบคุยเล่นๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ คิดยังไงแต่คุยนับภาษาพ่อลูกอ่ะ ครับ
สู่คนละสีนะครับแก๊งคนละแก๊งเนี่ย คุยกันแบบนี้นะครับพ่อลูก
แต่สุดท้าย เรื่องอยาก airdrop ไม่ใช่เหรอครับ ที่ถามผมอะ
ไม่ครับแต่สุดท้ายมันตีกันไปแล้วอ่ะ
สภาตัดเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวตีกันไปแล้วคืออะไรวะ
ก็ตีกันไปแล้วครับ
ต่างคนต่างแทงกันไปที่
แทงสวนกันไปแล้ว
ใช่ครับก่อนมานี่นะครับ
ไอ้สักก็ไม่ต้องคุยแล้วคุย fight กับเดิมพันเลยไอ้เหี้ย
ได้ครับ
กี่ fight
5ครับ
สภาจด กี่ fight นะเมื่อกี้5เหรอ
5ครับ
อ่ะคอนว่าไงครับ KOD บอก5
10M ไปเลย 10M ไปเลย
กูถาม fight ไม่ได้ถามเงิน
ให้เขาเลือกเลยนะครับว่าไฟ5ไฟครับไฟ5ไฟ
10M มันมีด้วยเหรอ
โอเคนะครับ
10M อะ
คอนโอเคที่5 fight ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอเคครับ
เงินเดิมพันครับหนึ่งขั้นต่ำฮะเอ้ยขั้นต่ำ1สูงสุด5ครับ
แม็กอะเลือก
เอาสูงสุดเลยนะครับ
ทางฝั่ง KOD ว่าไงครับ
2ครับ
5M 2 ว่าไงครับอย่าให้สภาตัดครึ่งนะสภาตัดครึ่ง
ครับ
แล้วแต่อารมณ์นะบอกก่อนนะ คอนว่าไงครับฝั่ง KOD เขาเสนอมา2
เอาสูงสุดครับเอาสูงสุด
เมื่อกี้หมดเพนไปหลายอันนะครับ
สูงสุด
เพราะเมื่อกี้เขาด่าพวกผมด้วยครับที่แลนด์
เอาสภาตัด
ก็ด่าด้วยไม่ใช่เหรอ
ครึ่งเลยครับ งั้นก็ตัดครึ่งเลยครับ 2.5 ครับด่าทั้งคู่จบ
ได้ครับ
25ครับสภาจดไป 2.5 ครับให้แค่นั้น อ่ะวันครับ
พรุ่งนี้3 ทุ่มครับ
เอาเป็นไอ้นี่ไหมพี่เพราะตอนนี้มันเที่ยงคืนอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องเป็นพรุ่งนี้อยู่ดี
ใช่ก็พรุ่งนี้แหละหลังเที่ยงคืน
ยังไงก็ต้องเป็นพรุ่งนี้อยู่ดี
พี่ทามนะพี่ไม่ใช่ตีหลัง
เอากี่โมง
ผม3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มคอนว่าไง
ว่าไงพี่อ่ะ3 ทุ่มก็ได้ครับ3 ทุ่มก็ได้
อ่ะงั้น3 ทุ่มโอเคทั้งคู่นะ พรุ่งนี้3 ทุ่ม5ไฟเงินเดิมพัน 2.5M นะครับ
ได้ครับ
ระหว่างนี้ห้ามมีการแซะบัฟหรือขับรถชนใดๆทั้งสิ้นนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับโตๆกันแล้วนะครับไม่ต้องให้พูดซ้ำนะ
ครับผม
อะไรนะครับ
เลทได้เท่าไหร่ครับเวลา
เลทได้เท่าไหร่คืออะไรวะ
สมมติว่าถ้ามันต้องตี3 ทุ่มเป๊ะเลยไหมหรือว่ายังไง
ก็สภา ไฟแรกปกติมันยังไงนะไอ้แจ๊ไอ้พี่เก้
ก็หลังจากประกาศ10ถ้าสภาประกาศสถานที่ก็มีเวลา10 นาทีในการวิ่งไปสถานที่นั้นนะคะ
ตามนั้น
ไฟแรกมัน30ไม่ใช่หรอที่เล่นกัน
ไฟแรกมัน30ใช่ไฟแรกอะ30ไฟแรกอะ30ใช่ไฟแรกอะ30ไฟต่อไปอะ10
โอเค
โอเคครับ ได้ครับตามนั้นก็ได้ครับ
โอเค เริ่ม3 ทุ่มนะครับ
ครับ
อ่ะระหว่างนี้หวังว่าจะไม่มีการบัฟนะครับ
ครับผม
ทั้งคู่เลย ครับแยกย้ายได้เลยครับ
ขอเบอร์ติดต่อ
ขอเบอร์ติดต่อฝั่งละคนด้วย
พี่วัน
ขอเบอร์ติดต่อฝั่งละคนค่ะ